สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับชุดโค้งสุดท้ายแอดมินไม่ได้ลงนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า แอดมินก็ลงเป็นเลขรับสายด่วนนะครับผม สำหรับแนวทางวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ศูนย์ วิ่งรูดเจ็ดกับหนึ่งนะครับผม สำหรับเม็ดเดียวแอดมินให้อยู่ที่ศูนย์นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สี่เก้าสี่ ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับผม สำหรับ สี่เก้า นะครับผมเป็นล่างนะครับผมชุดหกตัวนะครับผม และก็ สี่ศูนย์ เป็นล่างชุดสี่ตัวนะครับผม แล้วก็ ศูนย์หนึ่งศูนย์ เป็นชุดสามตัวบนนะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมแอดมินเจาะให้อยู่ที่ศูนย์สี่นะครับผมตัวเน้นนะครับผม สำหรับหนึ่งศูนย์มาในชุดวินนะครับผมหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สองนะครับผม จะให้อยู่ที่สี่ ศูนย์และก็ห้านะครับผม สำหรับสี่นะครับผม มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม และก็สี่ หกนะครับผม สำหรับศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หกกับศูนย์เก้าก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ศูนย์เจ็ด สำหรับห้านะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม และก็ห้าสี่นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมีสี่แปด ศูนย์แปด และก็ห้าหก สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีสี่สี่ ศูนย์ศูนย์ และก็ห้าห้านะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม เก้าสี่หก แปดศูนย์ห้า แปดห้าสาม เก้าศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์สี่ห้านะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่สี่วิ่งรูดศูนย์กับห้านะครับผม สำหรับสี่นะครับผมมีสี่หนึ่ง สี่สาม แล้วก็สี่หก สำหรับศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับผมแล้วก็ศูนย์เจ็ด สำหรับห้านะครับผมมีห้าสี่ ห้าสาม ห้าสอง สำหรับในชุดกันนะครับผมมีสี่แปด ศูนย์แปด แล้วก็ห้าหก เบิ้ลสี่สี่ ห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผม เก้าสี่หก แปดห้าสาม แล้วก็ศูนย์สี่ห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ